แรกนั้นฟิลิปลาฮามเข้าไปสวมกอดก่อนนะครับ เป็นการมอบเหรียญก่อนนะครับ โฮลเกอร์บาสตูเบอร์มาปีแรกก็ได้
เอาเลข 5มา
ตำแหน่งแชมป์บุนเดสลีกาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเด็กหนุ่มที่เข้ามาเสริมทัพเสือใต้ ไอน์โรบเบน คนนี้เป็นคนที่ทำผลงานที่เรียกว่าเยี่ยมยอดเกือบทุกนัดที่ลงสนามครับ ด้วยทักษะความสามารถจะเป็นคนที่เสริมทัพให้แข็งแกร่งนะครับของทีมชาติฮอลแลนด์ในศึกฟุตบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้
เยอะ เยอะ โอ้พรุ่งนี้เชลซีชนะชัวร์นะ ได้แชมป์อะ
โมชุบนั้นก็แหมก็รับ เหรียญแชมป์และก็ฮันยอกวุฒครับ
ซีได้แชมป์ ชัวร์
ฮามิดอัลตินท็อปนะครับปีนี้เป็นตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าช่วงท้ายก็ค่อยๆได้เติมลงมาจะมีคุณค่านะครับในเกมที่หนักๆก็คือศึกเดเอฟเอการณสนามแห่งนี้ในอีก7วันข้างหน้าครับและวันที่22นั้นที่ ซานติอาโกเบอร์นาบิวในมาดริดครับ ซึ่งถึงตอนนั้นทางด้านหลุยส์ฟันกาลนั้นต้องใช้นักเตะทุกคนที่อยู่ในมือของเขาแล้วครับเพื่อสู้ศึกที่หนักที่สุดและเป็นการลุ้นทริปเปิลแชมป์ของทางด้านไบเยิร์นมิวนิกในปีนี้ครับ เป็นความยิ่งใหญ่นะครับที่มาเพียงแค่ปีเดียวและทำได้สำเร็จหลังจากที่รับมรดกต่อจากเยอร์เกนคลินส์มันนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงทีมมากมายแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมีการ ให้หลุยส์ฟันกาลนั้นเข้ามาทำหน้าที่แทนครับ
แชมป์
ก็คนต่อมานะครับก็คืออิวิกะโมริสครับ ศูนย์หน้าชาวโครแอตครับ
แต่ละคนนั้นก็ได้ประสบการณ์ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ รอนะครับรอที่จะให้คนสุดท้ายที่มารับนั้นก็คือกัปตันทีมของพวกเขาครับ ก็คือมาร์คฟันบอมเมลนี่แหละครับพูดคุยกับทางด้านเทรนเนอร์โอ้โหน่าจะคุยกันภาษาดัชนะครับ เป็นชาวฮอลแลนด์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในแผ่นดินเยอรมันนะครับซึ่งหลุยส์ฟันกาลนั้นเป็นกุนซือเลือดดัชคนแรกครับที่มาคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในเยอรมัน คนนี้คือ แกฮาร์ดแกลันนะครับคนนี้ก็คือเทรนเนอร์ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดในการปั้นดาวรุ่งให้กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับ แฮมันแกลันครับ เรียกว่าเป็นผู้ที่ช่วยเหลือหลุยส์ฟันกาลอยู่ข้างหลังนักเตะจะเห็นว่าปรบมือให้เขาอย่างเต็มที่แหละครับเพราะว่าคนนี้คือครูของพวกเขาในการที่สร้างพวกเขาขึ้นมากับทีมไบเยิร์นมิวนิกและหลุยส์ฟันกาลครับ คว้าแชมป์ลีกประเทศที่3หลังจากที่ทำได้กับฮอลแลนด์และสเปน ถือว่ายิ่งใหญ่ครับ มีไม่กี่คนแล้วครับที่ทำได้เช่นนี้ โค้ชมาแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่นะครับเป็นทางด้านมาร์คฟันบอมเมนครับ รับเหรียญสุดท้ายของทีมและนักเตะนั้นก็พร้อมครับที่รับถาดแชมป์จากดร.แกฮาร์ด กราวบอลครับ แสดงความยินดีกับตำแหน่งแชมป์บุนเดสลีกาและตอนนี้ก็เป็นทางด้านกัปตันทีมครับ รับเกียรตินี้
เออ
และก็ชูตามเสียงเชียร์นะครับสำหรับทางด้าน โอ้โห มาร์คฟานบอมแมนนะครับ เพื่อที่ให้ภาพนั้นออกมาสวยงามที่สุดครับสำหรับการฉลองแชมป์บุนเดสลีกาของเขาในโอลิมปิกสเตเดียมแห่งกรุงเบอร์ลินครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาของเรานะครับ2คนหมดลงแล้วครับฤดูกาล 2009 ถึง 2010 ครับของบุนเดสลีกาปิดลงเรียบร้อยแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ